สำหรับคนที่กลัวโทรศัพท์ร้อน คอมร้อน ค่าไฟแพง แต่อยากปล่อยจอ หรือ AFK ในเกมให้โหดขึ้น หรือว่า 24 ชั่วโมง ขอนำเสนอแอป UgPhone เป็นแอปสำหรับ AFK สำหรับคนที่อยากลองใช้ฟรี เพียงกรอกโค้ด DAENGG น้องๆ ก็จะได้เพชรสามารถเอาไปทดสอบใช้ได้ฟรี ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นมากมาย ให้ลองซื้อสลับเป็นเดือนเป็นปี เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคครับ ผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng ครับทุกคน วันนี้ NamDaeng ก็จะมาเล่นเกม Roblox นะครับ ใน map ที่ชื่อว่า Anime Multiverse นะทุกคน แบบนี้พี่กล้าพูดเลยนะครับว่าพี่ไม่เคยเล่นแนวนี้เลยนะทุกคน มันเป็นแนวสุ่มไข่ด้วย แล้วก็ลง dungeon แบบแปลกๆนะคนดู เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับทุกคน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะมาแนะนำ map นี้ก่อนนะทุกคนสำหรับคนที่ไม่มี map เล่นนะ แบบนี้เป็นmap ที่แบบเล่นง่ายหรือเล่นยากวะแต่พี่คิดว่าน่าจะเล่นแบบกลางๆแล้วกันสนุกดีครับคนดูมันแปลกๆไม่เหมือนใครดีนะครับอย่างแรกครับทุกคนเดี๋ยวพี่ก็จะให้โค้ดก่อนนะครับโค้ดก็ไปใส่นะครับจะได้เพชรเยอะๆมากๆเลยนะแล้วก็มาสุ่มตัวนะนี่เห็นไหมทุกคนมีตัวตำนานอะไรประมาณนี้นะมีคือแผ่นปล่อย skill นะเห็นไหมข้างหลังเนี่ยทุกคนเป็นปล่อย skill ต่างๆนะเดี๋ยวพี่ก็จะพาไปดูที่สุ่มตัวนะครับนี่ประมาณนี้เลย อันนี้คือถามว่าได้ยากไหมค่อนข้างยากพอสมควรนะพี่ไม่รู้ว่ามีแบบระดับลับหรือเปล่านะลับไม่น่ามีนะทุกคนเพราะไม่มีแค่ตำนานสีรุ้งอย่างเดียวนะเห็นไหมมันมีหลาย skill มากแต่พี่อยากได้ฮาคิของจักรพรรดิอ่ะมันน่าจะเท่น่าดูนะแต่พี่ได้นี่มาครับทุกคนพี่ได้แผ่นดินไหวของอาหนวดขาวนะแล้วก็ประตูแห่งบาบิโลนคืออะไรไม่รู้อะแต่มันขี้โกงกันนะเนี่ยอันนี้คือดีมากเลยนะเอาไว้ลงดันนะ skill นี้อันนี้เหมือนแบบหนวดขาวอะเอาไว้แบบสู้กับบอสนะไอ skill หนวดขาวอะทุกคนประมาณนี้แล้วก็อันนี้คือที่สุ่ม buff ต่างๆนะทุกคนเห็นไหม buff ความโกรธอะไรต่างๆนะเห็นไหมนี่ประมาณนี้แล้วก็มีบอกนะว่าอะไรดีไม่ดีนะก็ดูประมาณนี้ดัชนีอะไรต่างๆนะทุกคนนี่นะมันก็จะอยู่ข้างบนนะเห็นไหมแล้วก็ทางนี้นะครับก็คือเหมือนแบบ เดี๋ยวให้ดูนะครับ AFK นะเห็นไหมอันนี้ก็เหมือนแบบห้อง AFK ต่างๆครับทุกคนเห็นไหมก็ประมาณนี้ ต่อมาครับทุกคนตรงนี้ก็คืออะไรใช่ไหมเดี๋ยวดูครับมันเหมือนคล้ายๆสุ่ม A B C นะครับทุกคนเห็นไหม B B S เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ศักยภาพแล้วกันนะมันมีอยู่นี่ว่าศักยภาพเห็นไหมประมาณนี้นะครับมันก็ต้องใช้ลูกเต๋านะทุกคนลูกเต๋านะประมาณนี้แล้วก็มาทางนี้ต่อครับอันนี้คือที่ลงดันครับทุกคนเดี๋ยวพี่ค่อยลงดันให้ดูแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยแล้วกันอันนี้เอาไว้เดี๋ยวไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะเพราะมันน่าจะยาวเหมือนกันนะทุกคน อันนี้เดี๋ยวพี่ค่อยพาไปดูนะครับทุกคนมันมีอะไรหลายอย่างมากครับแบบนี้ทุกคนน่าดึงดูดน่าเล่นดีนะทุกคนอันนี้ก็เหมือนคล้ายๆหลอมนะแบบเสน่ห์มันมีเสน่ห์พวกอันนี้พี่ก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรพี่ไม่เคยได้เหมือนกันนะมันต้องใช้ของหลอมมาคนดูเนี่ยอันนี้คือของเดี๋ยวพาไปดูนะว่ามันคือของอะไรนะหาจากไหนนะทุกคนเห็นไหมมี damage อะไรต่างๆนะค่าโจมตี damage เหรียญ damage นะทุกคนเป็นขั้นๆมันก็เล่นยากพอสมควรนะแล้วก็ไต่ระดับไปเรื่อยๆอันนี้ก็เหมือนคล้ายๆ rebirth นะทุกคนนี่ตรงนี้คือ rebirth นะเห็นไหมเพิ่มพลังอะไรต่างๆนะครับต้องใช้ 2.5M นะก็คือตรงนี้นะครับทุกคนพลังสายฟ้าที่เราต่อยวันนี้แหละเห็นไหมที่จะต่อยนะครับประมาณนี้แล้วก็อันนี้คือวิวัฒนาการนะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูว่าคืออะไรเหมือนคล้ายๆอัปเกรดนะทุกคนเหมือนคล้ายแบบเห็นไหม EVO อ่ะ EVO ประมาณเนี้ยเห็นไหมมันต้องใช้อะไรต่างๆนะเดี๋ยวพาไปดูว่ามันหายังไงนะทุกคนอันแรกก่อนนะว่าเป็นยังไงนะทุกคนนี่อันนี้คือพี่ผ่านแล้วนะดาวเคราะห์นะครับเดี๋ยวพาไปดูก่อนมันเหมือนแบบให้โจมตีนะคนดูเนี่ยตีไปเรื่อยๆนะครับตีไปเรื่อยๆนะเห็นไหมอันนี้อัตโนมัติได้นะทุกคนอัตโนมัติฟรีนี่แล้วก็กดต่อยต่อยต่อยได้นะทุกคน อันนี้คือพี่ผ่านแล้วแหละอันนี้นะครับผ่านแล้วแหละ นี่ครับแล้วก็ตีมอนไปเรื่อยๆครับทุกคนเพื่อไปปลดด่านประตูนะ ด่านแรกน่าจะ 35,000นะเปิดประตูอะทุกคน 35,000ถ้าจำไม่ผิดนะ 35,000นะครับมันก็เดี๋ยวน้องๆถามว่าพี่ครับทำไมถึงต่อยแรงขึ้นนะครับทุกคนก็ไปดูตรงนี้ครับนี่นะไปถ้วยรางวัลนะทุกคนนี่อุปกรณ์ต่างๆครับทุกคนถามว่าได้ยังไงก็คือการสุ่มอันนี้นะครับนี่นะครับ500แต่พี่ได้ด่านต่อไปไงอุปกรณ์ของพี่น่าจะแรงขึ้นนะทุกคนด่านนี้มันใช้เงินอยู่ที่50K นะทุกคนก็พี่ต้องการอันนี้สีลุงๆอ่ะเพราะพี่จะไปอัปเกรดนะคนดูเนี่ยมันก็เปิดไปเรื่อยๆครับทุกคนมันก็ได้ของดีนะครับก็มีประมาณนี้นะการฟาร์มหาของที่ต่อยแรงขึ้นนะครับคล้ายๆฟาร์มนะเพื่อหาของไอชิ้นส่วนอะไรแบบนี้นะทุกคนเพื่อจะได้แบบต่อยให้แรงขึ้นนะครับนี่ไหมมันจะต่อยแรงขึ้นนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลงดันกันดีกว่าว่าเป็นยังไงครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขอว่าไปโลกหนึ่งก่อนนะล็อบบี้นะครับไปคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยทุกคนเพราะเกมนี้มีลูกเล่นเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนอันนี้คือโหมดลงดันนะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูว่ามันเล่นยากขนาดไหนครับทุกคน นี่พี่ก็จะไปด่านด่านนี้พี่ไม่ผ่านเลยพี่จะไปโหมดยากเลยนะทุกคนแล้วก็จะได้ EXP นะทุกคนของรางวัลนะแล้วก็อัญมณีมันแตกต่างไหมโอ้แตกต่างกันมากเลยเห็นไหมโหมดปกติก็250แต่โหมดยาก625ทุกคน EXP คืออยากได้มากๆเลยป่ะเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า let's go นี่มาแล้วทุกคนอันนี้คือเราต้องป้องกันฐานนะอย่าให้มอนเข้าไปสีฟ้านะทุกคนโอเคมาแล้วครับมอนมันก็จะเกิดแบบนี้นะถามว่า skill พี่ดีตรงไหนนะครับไอ้ที่พี่บอกมันดีนะต้นคลิปอะนี่ skill นี้ครับ ดูดิทุกคนโคตรดี อันนี้คือพลังของหนวดขาวปึ้งเห็นไหม skill เนี่ยดู skill เนี้ยดูดิยิงปูมเลยอะ มันต้องใช้พลังหนวดขาวตึ้งโอ้โหพลังหนวดขาวตีเป็นแสนนะคนดูอย่างโกง ถามว่าแบบนี้มันเพลินไหมมันก็เพลินนะครับทุกคนมาเล่นได้เรื่อยๆนะสนุกดีนะตึ้งโอ้โหโคตรโกงโกงปะโคตรโกงอ่ะทีนี้ก็เหลือบอสตัวเดียวแล้วครับทุกคนบอสมันเลือดอยู่ที่700,000นะเดี๋ยวพี่ขอใช้พลังของหนวดขาวนี่ตึงอุ้ยมันมีเกาะทุกคน มันมีเกาะมันมีเกาะเมื่อกี้นี้ไม่มีเกาะ ขอใช้พลังแสง เรียบร้อยตายพลังแสงพิฆาตเรียบร้อยครับทุกคนนี่มันก็จะเพิ่มเวลของ R ของเรานะเห็นไหมเวล3แล้วพลังมันจะโหดขึ้นนะทุกคนอะไรประมาณนี้นะการลงดันนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาไป ดันหอคอยแล้วกันนะ ตรงไหนวะดันหอคอย อันนี้ป่ะวะนี่หมดนี้หมดเกมนะครับทุกคนหมดเกมเดี๋ยวพาไปดูว่ามันเป็นยังไงนะของรางวัลก็ประมาณนี้ทุกคนชั้น1ถึง4ก็จะได้อัญมณีนะชั้น5ก็จะได้อะไรต่างๆเลยเห็นไหมมีเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราไปเลยนี่ครับชั้นแรกอ๋อมีเวลาจับด้วยนะทุกคนโอ้ยากมากเลยเนี่ยคนดูทำไปเล่นไปแล้วมันแบบมอนไม่ใช่เลือดแบบ100 200นะเป็นแสนนะครับทุกคนดูดิมอนอะเลือดมอนอะ เรียบร้อยเราขึ้นมาครับทุกคนนี่เวลาก็2 นาทีนะคนดูประมาณนี้นะทุกคนนี่ขี้โกงจัดพลังพี่นะพลังเนี้ยโคตรขี้โกงอ่ะทุกคนไปะเดี๋ยวเราไปสุ่มของกันดีกว่าเพราะโอเคพี่มีเพชรพอแล้วทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปสุ่มของละ ได้เพชรอีกแล้วโอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตสุ่มเลยแล้วกันนะ ไม่ได้ตำนานแต่ได้สีทองมานะครับประมาณนี้เลยก็คลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้ครับทุกคนแนะนำแบบของ Anime Multiverse นะครับก็สนุกดีนะทุกคนสำหรับพี่นะสนุกดีแล้วก็อะไรแปลกๆนะมีอะไรให้ทำหลายๆอย่างมากนะทุกคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
คุณน่ะนางเอก ผมนะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมคิดได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี